จะสบายในการล้างรถล้างโซ่ครับ
ราคาหลักร้อยแต่คุณภาพ
หลักพันนะ
หลักพัน
ใส่แนวขาตั้ง มาล้างโซ่ก็สบายสุดแล้วครับช่วงนี้ จะล้างรถหรือจะล้างโซ่อันนี้สบายใจขึ้นแล้วครับไม่ต้องมานั่งหมุนทีละอันทีละอัน แล้ว ถ้าคนมีจะสบายในการล้างรถล้างโซ่ครับ
ราคาหลักร้อยแต่คุณภาพ
หลักพันนะ
หลักพัน
ต้องดูแลมันหน่อยครับโซ่เป็นหัวใจหลักของการปลดล้อนะครับ
เดินทางไกลต้อง
นะครับเดินทางไกลช่วงนี้ช่วงเทศกาลก็เลยต้องดูแลมาหน่อย
เช็ค ความพร้อมของรถนะครับ เช็ค
ล้างโซ่เอาล้างระบอก
ล่างแล้วครับ เรียบร้อยแล้วเด้ เดี๋ยวจะเช็ดแห้งไปเรียบร้อยแล้ว
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ของใหม่แกะพลาสติกออกมายังไม่หมดเลยครับเนี่ย